และสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาร้านเติมเกมในราคาที่ประหยัด ผมก็แนะนำร้าน OverTopup เลยนั่นเองครับ เพราะว่าร้านนี้เนี่ยเขารับเติมเกมอื่นๆ และรวมไปถึงเกม Forgot on Remix และ Ni no Kuni Cross World ในราคาที่ถูกและโคตรประหยัดสุดๆ ซึ่งถ้าใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อทางร้านได้ที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนั่นเองนะครับ และก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะฮะ พบผมครั้งครับกับช่อง Dark Sky ครับ และวันนี้นะครับผมก็มีเกมมือถือสุดฮิตครับ ที่อยากจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกแล้วครับ ชื่อเกมว่า Honor of Heirs นั่นเองครับ ซึ่งผมจะบอกท่านผู้ชมเอาไว้เลยนะครับ ว่าสำหรับเจ้าเกมนี้เนี่ย ณตอนนี้เขาเนี่ยกำลังเปิดโค้ด beta นั่นเองครับ ก็ถ้าหากใครสนใจอยากที่จะมาลองเล่นทดสอบ ก็ไปหาดาวน์โหลดได้ที่ Play Store ไทยได้เลยครับ และสำหรับ part นี้นะครับ ผมเนี่ยก็จะพาไปดูบรรยากาศต่างๆ ภายในตัวเกมนั่นเอง ว่าที่จริงแล้วเจ้าเกมนี้มันมีระบบลูกเล่นอะไรที่น่าสนใจบ้าง และถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปรับชมคลิปวิดีโอกันได้เลยครับ ไปครับผม เอาละครับท่านผู้ชมครับ และระบบแรกนะครับที่ว่าผมเนี่ยจะมาทำการรีวิวครับ นั่นก็คือในส่วนของระบบคลาสสายอาชีพของเจ้าเกมนี้นั่นเองครับ ก็แน่นอนครับ แต่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยลองสังเกตดูให้ดีๆครับ เขาเนี่ยก็จะมีสามคลาสสายอาชีพหลักครับ ที่จะให้เราเนี่ยได้ทำการเลือกเล่น และนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังไม่พออีกนะครับ แต่ละคลาสสายอาชีพหลักเนี่ยเราเนี่ยสามารถทำการเปลี่ยนคลาสแยกย่อยได้อีกด้วยนะครับ ก็อย่างเช่นเจ้าอาชีพ Warrior ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถทำการเปลี่ยนคลาสเป็น Paladin หรือ Berserker ก็ได้นะครับ และนอกจากนั้นแล้วเราเนี่ยยังสามารถทำการดูในส่วนของค่า status เริ่มต้นของแต่ละคลาสสายอาชีพได้ด้วย และนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังไม่พออีกครับ ถ้าว่าท่านผู้ชมเนี่ยลองสังเกตดูให้ดีๆครับ ในทางระบบเนี่ยก็จะมีในส่วนของ Preview นะครับ skill ของแต่ละคลาสสายอาชีพด้วย เพื่อเป็นการที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถตัดสินใจได้ง่ายขึ้นครับ ว่าเราเนี่ยจะเล่นสายอาชีพไหนเป็นตัวละครหลักนั่นเองครับ ส่วนสายอาชีพต่อมาครับท่านผู้ชมครับ อันนี้เนี่ยจะเป็น Ranger นะครับ ซึ่งสำหรับเจ้าอาชีพนี้เราเนี่ยสามารถทำการเปลี่ยนคลาสได้เป็น Hunter และก็ Assassin นั่นเองนะครับ ส่วนสายอาชีพสุดท้ายครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นคล้ายๆแบบนักเวทนั่นเองนะครับ ก็สามารถทำการเปลี่ยนเป็น Sage หรือว่า Magician ก็ได้นะครับ แล้วพอเวลาท่านผู้ชมเนี่ยทำการนะครับเลือกสายอาชีพได้แล้วเนี่ยในทางระบบเนี่ยก็จะมีให้เราครับสามารถทำการเลือกเพศผู้ชาย เพศผู้หญิง และรวมไปถึงโลลิได้อีกด้วยนะครับ พอเลือกได้ตามที่ต้องการแล้วก็ทำการกดโอเคได้เลยครับ เสร็จทีนี้นะครับในทางระบบเนี่ยก็จะพาเรานะครับมาตกแต่งรูปร่างโมเดลของตัวละครนั่นเองนะครับ ซึ่งในส่วนด้านซ้ายมือเนี่ยอันนี้เนี่ยจะเป็น ยู ไอ แบบสำเร็จรูปนะครับ แต่ถ้าหากว่าท่านผู้ชมเนี่ยไม่พอใจครับเนี่ยสามารถทำการกดตรงนี้เลยก็ได้นะครับ เพื่อเป็นการตกแต่งรูปร่างหน้าตาครับตามความพึงพอใจของท่านผู้ชมได้เลยนะครับ ก็ถือว่าในทางตัวเกมเนี่ยก็มีลูกเล่นค่อนข้างที่จะเยอะแยะครับเนี่ยตกแต่งได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดวงตาสีดวงตานู่นนี่นั่นนะครับ และนอกจากนั้นแล้วนะครับเขาเนี่ยก็ยังจะมีในส่วนของระบบฟังก์ชัน Make Up ด้วยนะครับเนี่ยตกแต่งรูปร่างหน้าตานะครับ แล้วเสร็จทีนี้นะครับท่านผู้ชมครับเขาเนี่ยก็จะมีในส่วน costume ด้วยครับให้เราเนี่ยสามารถครับเลือกลองใส่ดูได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนทรงผมนะครับ แล้วก็จะมีเป็นเครื่องประดับส่วนหัวด้วย ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วน costume ชุดเสื้อผ้า เห็นไหมแต่ละชุดเนี่ยค่อนข้างที่จะเฟี้ยวกันเลยทีเดียวนั่นเองครับ ส่วนต่อมาครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของปีกนะครับ โอ้โห เห็นไหมก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ในส่วนของภาพกราฟิกของเกมนี้ไม่ถือว่าน่าเกลียดครับ ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นยานพาหนะครับ เนี่ยสามารถเลือกดูได้นะครับ โอ้โหแม่งมีมังกรเป็นหุ่นยนต์ด้วยนะครับม้ายูนิคอร์นก็มา แล้วพอเราท่านผู้ชมเนี่ยทำการตกแต่งรูปร่างโมเดลของตัวละครจนพอใจแล้วนะครับ ก็ทำการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลย เพื่อเป็นการเริ่มเกมนั่นเองครับผม เอาละครับท่านผู้ชมครับเสร็จทีนี้นะครับเราลองมาดูในส่วนของบรรยากาศของตัวเกม และรวมไปถึงตัว gameplay แบบคร่าวๆครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าตรงด้านซ้ายมือเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ quest ครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าเกมนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของระบบ เอ ไอ Auto Quest ให้กับเราได้ด้วยนั่นเองครับ และนอกจากนั้นแล้วนะครับ ในส่วนของเบื้องต้นของคลิปวิดีโอเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยก็พอที่จะเห็นในส่วนคลาสสายอาชีพแบบคร่าวๆแล้วใช่ไหมซึ่งผมเนี่ยต้องบอกท่านผู้ชมเอาไว้เลยนะครับว่ามันเนี่ยจะมีในส่วนคลาสสายอาชีพแยกย่อยไปมากกว่านั้นอีกครับ ก็ให้เราเนี่ยทำการกดจิ้มครับ แล้วก็กดไปที่คลาสครับ ซึ่งแน่นอนครับท่านผู้ชมเห็นไหมอ่ะอย่างเช่นก็แบบ Warrior นะครับ ซึ่งถามว่าท่านผู้ชมเนี่ยเล่นในส่วนของ Paladin ครับ พอท่านผู้ชมเนี่ยทำการเปลี่ยนคลาสอีกทีหนึ่งมันก็จะเป็น Crusader นั่นเองนะครับ หรือถ้าหากว่าท่านผู้ชมเนี่ยเล่น Berserker ครับ ก็จะเป็น Gladiator ได้นะครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยเราเนี่ยสามารถทำการดูในส่วนของคุณสมบัติของ skill แต่ละคลาสได้นะครับ ซึ่งจากที่ว่าผมเนี่ยลองสังเกตมานะครับแต่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยเปลี่ยนเป็น Paladin ใช่ไหมในส่วนของ skill passive เนี่ยมันจะมีเพียงสอง skill เท่านั้นครับ แต่ถ้าว่าท่านผู้ชมเนี่ยเล่นจนเปลี่ยนคลาสครับเป็น Crusader ครับ ในส่วนของ passive skill เนี่ยมันก็จะมีเพิ่มขึ้นมาครับ และนอกจากนั้นแล้วในส่วนของระดับเลเวลครับของ skill นะครับของคลาสอาชีพ มันก็จะทำการเพิ่มระดับ หรือว่าเพิ่มความรุนแรงให้นั่นเองครับ และนอกจากนั้นแล้วนะครับในส่วนของอาชีพ Ranger ครับเนี่ยเห็นไหมแต่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยทำการเล่นเป็น Assassin ครับพอเปลี่ยนคลาสอีกทีก็จะเป็น Rogue นะครับก็แบบ Hunter เหมือนกันนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นเจ้าอาชีพตัวนี้นะครับส่วนอาชีพสุดท้ายครับอันนี้เนี่ยจะเป็น Sage นะครับส่วนนี้เนี่ยจะเป็น Scholar นะครับส่วนตรงด้านล่างเนี่ยถ้าใครเล่น Magician นะครับหรือว่านักเวทเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็น Warlock ได้นั่นเองนะครับเห็นไหมในส่วนคลาสสายอาชีพของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะหลากหลายครับและแน่นอนครับว่าในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเขาเนี่ยก็จะมีเฉดสีเป็นตัวกำหนดครับว่าไอเทมไหนเนี่ยหายากหรือว่าหาง่ายนั่นเองนะครับและนอกจากนั้นแล้วรู้สึกว่ามันจะมีในส่วนของระบบปีกด้วยนะครับแต่ว่าตรงนี้เขาจะทำการปลดล็อกตอนเลเวลยี่สิบสี่นั่นเอง ซึ่งณตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยเลเวลเพียงสิบหกครับแล้วก็ในส่วนภาพกราฟิกครับอันนี้เนี่ยผมปรับแบบ Ultra หรือว่าปรับแบบสูงสุดแล้วนั่นเองนะครับซึ่งในทางตัวเกมเนี่ยเขาเนี่ยจะให้เรานะครับได้ทำการเลือก สองจุดห้า ดี หรือ สาม ดี ได้ด้วย ซึ่งเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเล่นไปสักพักหนึ่งก่อน ในทางระบบเนี่ยก็จะทำการถามนะครับว่าเราเนี่ยจะเล่นแบบ สองจุ จุดห้า หรือ สาม ดี นั่นเอง แล้วเสร็จทีนี้เนี่ยถ้าว่าเราเนี่ยทำการกดจิ้มมาในส่วนของ partner ครับซึ่งให้ท่านผู้ชมเนี่ยลองสังเกตดูให้ดีๆครับมันเนี่ยก็จะมีโหมดฟังก์ชันต่างๆแยกย่อยครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโหมด Battle Life Skill นะครับซึ่งแต่ละโหมดเนี่ยเขาเนี่ยก็จะมีสามสล็อตด้วยกันครับซึ่งเราเนี่ยสามารถทำการติดตั้งสัตว์เลี้ยงหรือรวมไปถึงคู่หูก็ได้นะครับซึ่งในทางระบบจะทำการปลดล็อกสล็อตนะครับตามเลเวลที่ระบบเขากำหนดนั่นเองก็อย่างเช่นเจ้า Battle ช่องแรกนะครับอันนี้เนี่ยเอาง่ายๆภาษาบ้านๆเลยมันก็คือภูตหรือว่าคู่หูนั่นเองซึ่งถ้าหากเราเนี่ยทำการติดตั้งครับถึงสามตัวแล้วทั้งสามตัวนั้นเป็นเกรดระดับหายากครับซึ่งแน่นอนครับว่าในการผ่าน dungeon หรือว่าในการทำ quest แต่ละอย่างเนี่ยมันเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถเล่นได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับส่วนอันนี้ครับจะเป็นในส่วนของ life skill ครับซึ่งก็จะมีในส่วนของการตกปลานู่นนี่นั่นนะครับตามภาษาเกม MMorpg นั่นเองครับและนอกจากนั้นแล้วก็จะมีการส่งครับพวกเหล่าทหารพวกนี้ไปหาทรัพยากรนั่นเองและนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังไม่พออีกครับเราเนี่ยสามารถทำการอัปเกรดครับพวกคู่หูนะครับหรือรวมไปถึงสัตว์เลี้ยงต่างๆได้ด้วยนะครับเนี่ยก็มาทำการอัปเกรดได้เลยซึ่งในทางระบบเขาก็จะใช้วัตถุดิบด้วยนะครับเนี่ยกดดูได้นะครับแล้วเสร็จทีนี้เนี่ยถ้าว่าท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดจิ้มไปที่อีเวนต์ครับซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยเอาง่ายๆเลยนะครับท่านผู้ชมมันก็คือในส่วนของ dungeon นั่นเองนะครับซึ่งเราเนี่ยสามารถทำการลง dungeon เพื่อหา item ต่างๆครับเพื่อมาสวมใส่เพื่อเป็นการเพิ่มค่า ซี พี ให้กับตัวละครของเราได้นะครับเนี่ยกดดูได้นะครับเขาจะทำการแยกประเภทแต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมเนี่ยเลเวลน้อยอยู่นะครับเห็นไหมอันบนเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นของสวมใส่นะครับส่วนนี้เนี่ยจะเป็นวัตถุดิบต่างๆนะครับส่วนนี้เนี่ยจะเป็นแบบ partner ต่างๆนะครับก็ยังไงเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยก็ลองมาเล่นกันดูครับ และก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ที่ผมได้มานำเสนอสำหรับ part นี้และถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้หรืออยากจะดู part ต่อไปยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม